สวัสดีครับ สวัสดี วัน เสาร์นะครับสำหรับ ช่องบ่าวไทบ้านนะครับ วันนี้วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ เล่าทุเรียนนะครับ เพื่อนสมาชิกนะครับสำหรับ ชาวสวนมือใหม่นะครับยกเว้นว่ามือใหม่นะครับคนสำหรับที่จะ เริ่ม ปลูกทุเรียนนะครับ เคยได้ยินคำนี้หรือไม่นะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกเคยได้ยินคำนี้หรือไม่นะครับเขาบอกว่า รากทุเรียน ไม่ได้ใช้หายใจ รากทุเรียนหายใจไม่ได้ จริงหรือไม่นี่คำถามที่หนึ่งนะครับ คำถามที่สองนะครับ สารอาหารจุลินทรีย์มีอยู่ในอากาศ ต้นพืช ต่างๆสามารถเอามาใช้ได้ จริงหรือไม่คำถามที่สองนะครับ อ่า สามนะครับ ทุเรียน น็อกหนาวอ่าเขาบอกว่าทุเรียนน็อกอากาศหนาวเนี่ย ทุเรียนหนาวตายเนี่ย มันหนาวตายได้จริงหรือ คำถามที่สามนะครับ อ่า และก็คำถามที่สี่ ปัญหาประเด็นที่สี่นะครับผมจะสรุปให้ฟังเลยนะครับ อ่าสำหรับคำถามที่หนึ่งนะครับ ที่เขาบอกว่า รากทุเรียนไม่ได้หายใจมันไม่เกี่ยวกันรากทุเรียนหายใจไม่ได้ หายใจด้วยก๊าซ คาร์บอนไดออกไซด์ประมาณนี้นะครับผมเห็นผมเห็นหลายหลายคลิปนะครับหรือหลายๆคน มามาบอกแบบนั้นนะครับ ผมจะตั้ง เอาตามหลักการความเป็นจริงเลยนะครับ ถ้า ต้นทุเรียน หายใจด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จริงๆหรือ รากทุเรียนไม่ไม่เกี่ยวกับ ภายนอก ทำไมเราไม่ปลูกต้นทุเรียนให้เหมือนต้นมะม่วง ต้นขนุนต้นลิ้นจี่ถูกต้องไหม อ่าลองดูนะครับเพื่อนสมาชิก ทำไมต้องปลูกให้มันไว้รากข้างข้างบนทำไมเราไม่ถมมาเลย อ่า ประเด็นที่หนึ่งนะครับ ถูกต้องหรือไม่ อ่า นะครับคลิปนี้จะบอกทันทีเลยนะครับ สำหรับที่บอกว่ารากทุเรียนไม่ได้หายใจนะครับลองถมให้มิดเลยปลูกเหมือนต้นมะม่วงนะครับ ที่ผมกล้าออกมาอธิบายคือ ผมทดลองมาหมดแล้วนะครับผมจึงกล้า มา ทำคลิป อธิบายให้ฟังนะครับ อ่า ต้นทุเรียนรากกับใบสัมพันธ์กันนะครับ เราอยากรู้ว่ารากมีมีปัญหาหรือเปล่าดูที่ใบทุเรียน นะครับดูที่ใบทุเรียนอย่างเดียวนะครับมันจะไม่เหมือนต้นต้นไม้ทั่วไปนะครับต้นไม้ทั่วไป เราตัดเหลือแต่ตอมันยังเกิดได้เลยครับแต่ต้นทุเรียนลองไปตัดดู นะครับตายนะครับ แล้วก็ คำถามที่สองนะครับ จุลินทรีย์มันมีอยู่ในอากาศ พืชสามารถเอามาใช้ได้จริงหรือไม่ นะครับ คลิปนี้ผมก็อธิบายให้ดูแล้วนะครับนะครับดูจากใบทุเรียน สองใบนี้นะครับ ตามคลิปนี้เลย ใบแรกนะครับที่มันเป็นใบด่างๆแบบนี้ นะครับ อาหารทางใบ ผมไม่ค่อยที่จะมีเวลาให้มันเท่าไหร่นานๆให้ที แทบจะไม่ให้ผมจะเน้นแค่ทางดินอย่างเดียวนะครับ บางคนก็อาจจะบางคนก็อาจจะคิดว่าเป็นโรคใบจุดหรือเปล่านะครับแต่ลักษณะมันไม่เหมือนใบจุดนะครับ มันไม่ได้ใบจุดเลยมันจะเป็นใบด่างๆคล้ายๆเหมือนมันขาดสารอาหารจุลินทรีย์ บางอย่างนะครับมันขาดธาตุอาหารบางอย่างบางตัวนะครับ ส่วนใบที่มันใหม่ๆตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือผมก็คือ ผมให้ตามปกติเลยตามรอบใบปกติทางดินทางใบผมให้ ดูลักษณะเปรียบเทียบใส่กันสองใบนี้ครับ และจะรู้ว่า พืชมันเอามาใช้ได้จริงหรือไม่ที่ว่ามีธาตุอาหารอยู่ตามอากาศ นะครับ คนที่เขามาพูดให้ฟังเขาก็จะขายยาเขานะครับขายยาขายผลิตภัณฑ์เขานะครับ ถ้าพืชมันเอามาใช้ได้จริง ทำไมเราต้องฉีดทางใบให้ถูกต้องไหม อ่าอันนี้ ประเด็นที่สองนะครับ ทำไมเราต้องฉีดทางใบทำไมไม่ให้มันดึงอากาศได้เลยนะครับ ที่จะเอามาใช้ได้ตามสภาพแวดล้อมก็คือ ธาตุไนโตรเจนน่ะมันจะมีอยู่ในน้ำฝนอยู่แล้วเราสังเกตดูเลยถ้าว่าฝนตก ทุเรียนจะใบสวยเลย หรือเขาเรียกว่าบ้าใบนั่นแหละนะครับเราสังเกตดูง่ายๆเลยครับ ต้นทุเรียนที่เราลดปกติกับ ที่ โดนน้ำฝนตามฤดูกาลลด อันไหนจะสวยกว่ากัน เราดูที่หญ้าเราเลยครับหญ้าเราเนี่ยเราเอาน้ำไปลดเอาน้ำสายยางหรือเอาน้ำอะไรไปลดเนี่ยลดให้ตายยังไงก็ไม่สวยครับแต่พอฝนตกลงมาแป๊บเดียว สวยปึ๊ดเลยเหมือนกันนะครับ
แต่ถ้าทุเรียน
ใบเยอะก็ไม่ดีนะครับ ทุเรียนบ้าใบก็ไม่ดี โรคแมลงเข้าแน่นอนนะครับ เรา ประเด็นที่สามนะครับ ทุเรียนน็อกอากาศหนาวนะครับทุเรียนน็อกหนาวผมจะ โดยรวมด้วยนะครับเหมือนกันด้วยกับที่บอกว่าทุเรียนนอนนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเอาทุเรียนน็อกหนาวก่อน นะครับ ทุเรียนน็อกหนาวนะครับในตามหลักจริงๆไม่มีนะครับอืมทำไมถึงไม่มีนะครับ หน้าหนาวเราดูสังเกตดูผิวผิวเราครับ ผิวเราเป็นลักษณะยังไง ดินก็เป็นลักษณะอย่างนั้นนะครับ อ่า ผิวเราถ้าเราไม่ทาครีมมันก็แตกก็แห้งถูกต้องไหมอ่า ครีมที่เราเอามาทาก็เปรียบเสมือนกับเราลดน้ำหรือเราคุมโคนทุเรียน นะครับ ที่ผมพูดได้เพราะ ต้นทุเรียนผมเมื่อปีที่แล้วนะครับ ผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับมีคลิปเก่าๆเดี๋ยวผมเอา ให้ดู ผมไม่ได้อยู่บ้านผมให้ตากับยาย ดูแลต้นทุเรียนผมให้ หญ้าก็ไม่ได้เอาคุมโคนมีหญ้าแค่ไม่กี่ต้นเองขึ้นบางๆนะครับน้ำก็สองวันสามวันแกบอกให้ที ใบร่วงเลยครับ ใบร่วงทั้งต้นเลย ไม่เหลือแม้แต่ใบเดียวครับเป็นกิ่งเป็น เหลือแต่ต้นทุเรียนแล้วก็มีกิ่งออกมาอย่างเงี้ย อ่ายังยังกับ ยังกับก้างปลา นี่ครับ ผมก็เลยลดน้ำ ลดไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเห็นมันแตกยอดออกมานี่ครับ ทุเรียนไม่ ไม่ตายเพราะอากาศหนาวนะครับ มันอยู่ที่ว่าเรา ควบคุมปริมาณความชื้นในดินของเราพอหรือเปล่า นะครับการให้น้ำให้เวลาไหนไม่สำคัญนะครับอยู่ที่เราสะดวกมากกว่าให้เช้าหรือให้เย็นแค่นั้นนะครับ อ่า แต่ถ้าเราให้ตอนเช้าๆบางคนก็บอกว่า น้ำมันหนาวมันทำให้รากทุเรียนมันน็อก ก็เออแล้วแต่ท่านนะครับแต่สำหรับผมนะครับผมจะให้ตอนเช้าตอนเช้าจะสะดวกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ ปลูก ต้นสองต้นนะครับ ใช้สายยางรด เรา เปิดและเราลดใบทำทำให้น้ำมันเป็นฝอยลดใบด้วยลดใบด้วยทำไมถึงลดใบ นะครับ ป้องกันน้ำค้างที่มันป้องกันน้ำค้างตอนกลางคืนมันมาเกาะใบทุเรียน อาจจะทำให้ใบทุเรียนเป็นเชื้อราได้นะครับเราล้างใบนี่ครับลดตอนเช้าๆหรือลดตอนเย็นแล้วแต่สะดวกนะครับ แต่สำหรับผมผมลดตอนเช้าๆนะครับ สำหรับหน้าหนาว ผมลด ทุกวันนะครับทุกวัน ทุกวัน หมายเหตุนะครับ เราก็ เจาะดูดินก่อนก่อนที่เราจะขุดเราต้องเจาะดูดูดินก่อนอ่า บางที หน้าผิวดินมันแห้งแต่เราเจาะลงไปนิดนึงอ่ามันมีความชื้นหรือไม่แต่ถ้ามีความชื้นเราก็เอาฟางมากบแต่ถ้าเราไม่มีฟางหรือความชื้นในดินไม่พอยังไงทุเรียนก็ ใบไหม้ใบร่วงตายแน่นอนครับนี่แหละครับเขาเขาเรียกทุเรียนนอกหนาวอ่า ทุเรียนมันไม่ได้ตายเพราะอากาศหนาวครับลมหนาวมันไม่ทำให้ต้นไม้ตายได้นะครับลมหนาวก็จะมีแค่ถ้าลมแรงก็ทำให้ลมตีใบใบเสียนะครับอ่าเราต้องมาทำรอบใบใหม่แค่นั้นเองนะครับการให้น้ำให้ปกตินะครับจะให้มากให้น้อยก็แล้วแต่ท่านนะครับ
ถ้า
เราไม่ลดน้ำ เรียบร้อยครับนี่แหละคือเขาเรียกว่าทุเรียนนอกหนาวนะครับ ส่วนการให้ปุ๋ยให้อะไรเราก็ดูครับแต่ถ้าลมแรงเราไม่สมควรที่จะให้นะครับถ้าลมแรง ไม่ควรที่จะให้ปุ๋ยทางใบนะครับ เนื่องจากว่า ให้ไปมันก็ไม่คุ้มนะครับลมพัดหนีหมด
ในส่วนนะครับ
ส่วนการฉีดทางใบนะครับฉีดทางใบ ที่
ดีที่สุดนะครับที่ดี
ที่สุดนะครับ ที่ดีที่สุด
อาหารทางใบปุ๋ย
ทางใบฮอร์โมนต่างๆนะครับ ฉีดตอนเช้านะครับ เจ็ดโมงไม่ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเริ่มแดดออกใหม่ๆไม่เกินเก้าโมงอยู่ในระยะเวลาประมาณนี้นะครับ ทำไมถึงฉีดตอนนั้นนะครับ เพราะแดดอ่อนๆต้นทุเรียนกำลังจะ สังสังเคราะห์แสงปรุงอาหารพอดี นะครับ ตอนเย็นฉีดได้ไหมนะครับฉีดได้นะครับแต่ นะครับหลายคนก็อาจจะเข้าใจว่าทุเรียนมันนอนใช่ไหมฮะคอใบมันจะตกนะฮะ อ่า เดี๋ยวผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ ทุเรียนนอนอีกอีกอีกที่หนึ่งนะครับ
ฉีดได้แต่มัน
ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่นะครับเพราะว่า มัน หยุดการทำงานและก็เหมือนเราอะอยากพักผ่อนอยากอะไรบางทีต้นทุเรียนท่านไม่สมบูรณ์ก็ได้ ลมตอนกลางคืนพัดมาเหยทิ้งหมดฉีดไปก็ก็ไม่ได้ผล ตอนกลางคืนนะครับตอนกลางคืน ถ้าจะฉีดนะครับ ฉีดตั้งแต่สี่โมงเย็นไป หาดึกๆต้องเป็นพวกกำจัดเพลี้ยกำจัดแมลงเชื้อราต่างๆแบบนี้สมควรฉีดตอนเย็นนะครับหลังจากแดดอ่อนๆฉีดได้เลย นะครับส่วนปุ๋ยทางใบแนะนำให้ฉีดตอนเช้าดีที่สุดไม่เกินเก้าโมง แต่ถ้าเลยเก้าโมงไปไม่ไม่สมควรฉีดนะครับถ้าฉีดไป อาจจะทำให้ใบ ใบไหม้ได้นะครับใบไหม้ได้ เพราะ หลายท่านก็อาจจะไม่ไหม้หลายคนสำหรับเป็นมือใหม่นะครับอาจจะไม่ แม่นพอ สำหรับที่จะผสม อัตราส่วนยานะครับ
ฉีดได้ตลอด
นะครับ เราเอารวมกันเลย ได้ไหมฉีดอ่ะ เราฉีดตอนเช้าเราเอากันเพลี้ยกันเชื้อรามาใส่ด้วยได้ไหม ฉีดตอนเช้า ฉีดได้นะครับแต่ทางที่ดีที่สุดนะครับพวกสารกำจัดเชื้อรา พวกชีวพันธุ์ต่างๆนะครับ ต้องใช้เดี่ยวๆเลยจะดีที่สุดนะครับจะดีที่สุดถ้าเอามาผสมกับพวกปุ๋ยพวกพวกอะไรอ่ะจะทำให้เชื้อราแหละมัน ด้อยประสิทธิภาพลงอ่ะจาก เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลืออยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ครับ ส่วนไตรโคเดอร์มาเชื้อสดนะครับ เท่าที่ผมสังเกตเท่าที่ผม ทดลองมานะครับทางดินใช้ดีที่สุด
ทางใบเอามาผสม
น้ำฉีด ไม่ ไม่ค่อยได้ผลนะครับ จะเหมาะกับทางดินมากกว่า เอาใส่ทางดินแล้วก็เอาฟางกลบ ให้ความและก็ให้ปุ๋ยไป ให้ปุ๋ยพวกอินทรีย์เคมีหรือพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้ไก่อะไรของท่านน่ะ พอให้มันเป็นอาหารจุลินทรีย์ไปนะครับ บางคนหว่านไตรโคเดอร์มาไปปั๊บทำไมเชื้อมันไม่ขยายเลยนะครับอ่า หว่านไปแต่ท่านลดแต่น้ำ แต่ปุ๋ยท่านไม่ ปุ๋ยท่านไม่เคยให้ ท่านให้แต่ปุ๋ยเคมีนะครับปุ๋ยเคมีมัน ส่วนมากมันจะ ทำให้ดินมันเค็มดินมันแข็งนะครับ ท่านหว่านไปยังไงก็เชื้อราก็ อยู่ไม่ได้นานนะครับแต่ถ้าเป็นพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เราทำอ่ะปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนี่แหละ จะเป็นอาหารของเชื้อไตรโคเดอร์มาจะทำให้ขยายไปเรื่อยๆนะครับ ประเด็นต่อไปนะครับ ทุเรียนนอนนะครับอ่า นอนได้จริงหรือเปล่า บางคนก็คิดว่าทุเรียนมันนอนนะครับ ทุเรียน ของบางท่านนะครับนอน นอนทั้งวันฮะ ตื่นเช้ามาก็คอใบตกใบสลด ใบไม่สดชื่น ครับ
จากเท่าที่ผม
ทดลองเท่าที่ผมสังเกตเท่าที่ผมทำเองนะครับ มันไม่เกี่ยวกับต้นทุเรียนนอนหรือไม่นอนนะครับแต่แต่ถ้า ท่านดูคลิปนี้แล้วท่านลองเอาไปใช้ในสวนของท่านดูนะ ว่ามันจะเป็นจริงที่ผมพูดหรือเปล่านะครับ เรา ดูอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับดูอุณหภูมิที่เหมาะสม ฟางคลุมไว้ลดน้ำ ให้ความชื้นในดิน ในในอากาศมันมี ทุเรียนใบตั้งชูชันยันเที่ยงคืนครับใบยังตั้งอยู่เลยนะครับไม่เชื่อไปลองทำดูนะครับ อ่าไปลองทำดูนะครับถ้า ถ้าความชื้นเหมาะสมนะครับ ทุเรียนจะดีมากก็คืออากาศประมาณอยู่ที่ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศาถึง สามสิบสี่ หรือ สามสิบห้า องศาจะอยู่ประมาณนี้ครับ อ่า ประมาณนี้ครับเท่าเท่าที่ผมสังสังเกตนะครับถ้าความชื้นในดินมี ความชื้นในอากาศมี
ใบ
ใบทุเรียนทำ โอ ที แน่นอนครับ ตอนเช้ามาก็ยังตั้งเหมือนเดิมครับ ไม่เชื่อลองลองทำดูนะครับ ลองลองทำดู การรดน้ำทุเรียนนะครับ สำหรับหลายๆคนนะครับ สงสัย ต้นทุเรียนสูงชะลูดขึ้นไปอย่างเงี้ย กิ่ง กิ่ง
ไม่กางออกนะครับ
การการรดน้ำนะครับ เราต้องลดออกไปกว้างๆออกจากนอกทรงพุ่มไปเลย ประมาณสัก วาหนึ่งก็ยิ่งดี ทรงพุ่มถึงไหน เราต้องลดให้มันเลยทรงพุ่มไปนะครับ จะทำให้กิ่งทุเรียนมันแผ่ออกข้าง แต่ถ้าเรามาลดเฉพาะตรงใกล้ๆเนี่ย กิ่งไอ้ไอ้ทุเรียนมันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นสี่สิบห้าองศา มันจะชะลูดขึ้นไปแข่งกับกับยอดอ่ะ เราก็ต้องหาอะไรมาโน้มกิ่งมันลงอีก นะครับ ลอง ลองทำดูนะครับ ลดออกไปกว้างๆเลย กว้างๆเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ แล้วก็แต่ถ้าที่ดีทำโคกเหมือนที่ผมบอกอ่ะ ขุด เราขุดรอบไว้เลยนะครับ ถ้า ถ้าเป็นหน้าหนาวหรือหน้าร้อนอ่ะ เราขุดหลุมประมาณลึกสักคืบหนึ่งอ่ะ ออกออกจากชายพุ่มทุทุเรียนไปประมาณสักแขนหนึ่งอ่ะ ขุดเป็นร่องไปเลย เป็นร่องลึกประมาณสักคืบหนึ่งอ่ะ รอบโคกทุเรียนเรา เวลาเรารดน้ำเราก็เติมน้ำให้มันเต็ม หลุมที่เราขุดเต็มรอบเลยนะครับ ความชื้นแล้วก็มันจะล่อรากด้วยนะครับ
ก็สำหรับคลิป
คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรนะครับ ก็มาเล่าให้เพื่อนสมาชิกหลายๆท่านฟังนะครับ วิเคราะห์ไป ให้ชม ด้วยกันนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ คอมเมนต์ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับ มาแลกเปลี่ยนความรู้นะครับสำหรับแนวทางการทำทุเรียนมือใหม่นะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร จะมีความคิดเห็นแตกต่าง หรือแลกเปลี่ยนประสบการณ์ยังไงก็คอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ช่องบ่าวไทบ้านและบ่าวไทบ้านแฟนเพจนะครับ ขอบพระคุณครับ